โอ้โหเจี๊ยบครับเจี๊ยบครับ เพิ่งออกมานะครับ อายุประมาณ2 วันนิดๆนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเอามา โดนแดดนิดนึงนะครับ แล้วก็สัก 5 นาทีนะครับ ช่วงเช้าๆ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปเข้ากรงอนุบาล <laughs> ในกรงเหมือนเดิม นะครับ นี่ครับ นี่เลคอนมันจะขาวอย่างนี้เลยนะครับ เกิดมานะครับ มันจะเหลืองๆก่อน แต่ว่ามันจะออกเหลืองๆไม่ได้ส้มนะครับนี่ ส่วนถ้า Rhode Island Red นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โรดอเมริกาหรือโรดออสเตรเลียก็จะออกมาสีนี้ ส้มๆนะครับ นี่ นะครับส่วนตัวนี้นะครับบาม่านะครับเห็นไหมครับไก่ยักษ์บาม่าขนที่ขาจะมาเลย นะครับเนี่ยเขาจะมีมาตั้งแต่แรกเลย ครับเราก็จะสังเกตเห็น ตัวที่จะเอาไปอนุบาลนะครับ เราก็จะดูตัวที่ก้นเขาพวกไข่แดง ไข่ที่เป็นเศษไข่ครับตอนเวลาออกมาเนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นไข่อยู่นิดนึงนะครับ พวกนั้นอ่ะ มันจะจิกกินนะครับ เอาตัวที่มันหายไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยตัวที่มันไม่มีแล้ว ดู ถ้าตัวไหนมีอยู่ก็เอาไปเข้าตู้เหมือนเดิมนะครับ ตัวไม่มีก็เอามาได้นะครับ แต่โดยปกติเนี่ยขนแห้งเนี่ยมันก็จะได้อยู่แล้วเนี่ยฮะเดี๋ยวเริ่มเป็นและเริ่มเป็นเลย เริ่มกินเป็นเลย <laughs> เริ่มจิกเป็นนะครับ พอโดนแดดก็จะกระปี้กระเป๋าหน่อยคึกคึกคักหน่อยครับผมนี่จะประมาณนี้นะครับ เอาสัก 5 นาทีก็พอนะครับนี่ผมใส่ตะกร้าแล้วก็เตรียมไปไว้แล้วนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดสำรองนะครับ อย่างเราเพาะเลี้ยงเนี่ย เราก็จะ เพาะเป็นชุดสำรองไว้สำรองเป็นพ่อแม่พันธุ์ในรุ่นต่อไปนะครับ เราจะได้ไม่ต้อง สำหรับไข่เชื้อสมมติสำหรับคนขายไข่เชื้อหรือบริโภคหรืออะไรแบบนี้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีก ก็คือเรามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่แล้ว ชุดหนึ่งพอมันแก่ตัวไปชุดนี้ก็จะไปแทนชุดนั้น แล้วก็ตายจากไปหมุนเวียนแบบนี้นะครับผมนะประมาณนั้นนะครับ